สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลคลองดิน ส่วนสาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา สาม จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงนะคะ ส่วนเบอร์โทรทั้ง สาม สาขากุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านสาขาหนึ่งกันนะคะ ว่าตอนนี้เรามีรถรุ่นอะไรขายกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวกุ้งพาไปดูรถหน้าร้านกันก่อนเลยนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นหน้าตาร้านของเรานะคะ จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจะอยู่ติดถนนสุขุมวิทถ้าลูกค้าวิ่งสู่วิ่งสู่จันทบุรีร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป้ายแบบนี้นะคะ คันแรกนี้จะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะรถปี หกสี่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผ่านพรวนนะคะ ส่วนคันนี้ เอ็ม ยู ห้าห้า ติดจองแล้วนะคะ จากลูกค้าจังหวัดอุดรนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดอุดรมากๆเลยนะคะ และ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง อันนี้ติดจองแล้วจากลูกค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราไปดูฝั่งนู้นกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาร้านประมาณนี้นะคะ ส่วนหน้าร้านฝั่งนี้จะเป็นรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้อยู่ที่ อ๋อ คันนี้รอส่งนะคะ ลูกค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์สำหรับรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด ตอนนี้มีให้เลือก มีคันนี้นะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถถูกมากๆ ใบดันอย่างเดียวนะคะ รถปีประมาณ หกหนึ่ง นะคะ แล้วก็ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี Kiss คันนี้นะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันตัด เอ่อ ใบดันผ่านพวนนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ สวยๆแบบนี้ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไถนะคะ สวยๆนะคะ หรือกำลังมองหารุ่น แอล สามสอง นะคะ ตอนนี้ที่ร้านมี สอง คันนี้นะคะ สวยๆเลยราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ สอง ชิ้นมีไดเดนดินหน้าและผ่านพรวนนะคะ ส่วนคันนี้เป็น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะ สองแสนแปดหมื่น นะคะ ใบดันตัดหญ้าใหม่นะคะ ส่วนคันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามสี่ศูนย์แปด นะคะ เป็นตัว สามสี่ศูนย์แปด ใบดันผ่านพรวนนะคะ และคันนี้นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี มีทั้งหมด สอง คันด้วยกันนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปีประมาณ ห้าเจ็ดห้าแปด นะคะสำหรับ สามหกศูนย์แปด เอส พี มี สอง คันให้เลือกในตอนนี้ และคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนสอบถามมาได้เลยนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตอนนี้มีเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถปีประมาณ หกสาม นะคะ อ่าส่วนคันนี้นะคะเอ่อ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ อยู่ที่ สี่แสน บาท สี่ เออไม่ใช่ สี่แสน บาทเอ่อ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แอล สี่สิบ นะคะ ตอนนี้ แอล สี่สิบ มีให้เลือกหลายคันอยู่นะคะ หากลูกค้าสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเอง หรือว่าจะสับซื้อจับจองออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยการโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ หรือแอดไลน์คุยกันนะคะสำหรับลูกค้า ท่านใดนะคะไม่สะดวกเดินทางนะคะ สามารถคุยราคากันจบแล้ววิดีโอคอลนะคะ ต้องวิดีโอคอลตัวกุ้งคู่กับรถที่สนใจเท่านั้นนะคะ กุ้งแนะนำเลย เพราะว่าป้องกันเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพไม่สามารถวิดีโอคอลคู่กับรถได้นะคะ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะเอ่อเก้าร้อยชั่วโมงนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว เอส พี นะคะ แล้วก็คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มีให้เลือกหลายคันนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลย และตัวนี้นะคะเป็นตัวที่จัดโปร แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ห้าแสน เอ่อ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เน้นย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ และคันนี้นะคะเป็นรถรุ่น เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส นะคะ ใบดันอย่างเดียว หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และ เอ็ม เจ็ดสิบ ใครกำลังมองหา เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม หกสิบ นะคะ รอไว้ได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้าจะมีรถเข้ามาใหม่นะคะ หรือว่ากด แอดไลน์ Official ไว้ได้เลยนะคะ กุ้งจะแจ้งเป็นระยะระยะนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ